สวัสดีครับท่านผู้ชม ปีเก่าที่ผ่านไปปีใหม่ ที่มาถึงแล้ว ยังมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ รายการรักเมืองไทยมูลนิธิรักเมืองไทย ยังคงให้ความสำคัญ ก็คือเรื่องของเด็กพิเศษ ซึ่งเคยนำมาสนทนาในรายการนี้ 4-5 ครั้งแล้ว ยังมีปัญหาที่เราจะต้องทั้งทำความเข้าใจ และจะต้องร่วมมือกันเพื่อผ่านพ้นปัญหาสำคัญของเด็กๆไทย ซึ่งมองข้ามไม่ได้ พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไง ที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
รายการรักเมืองไทยขอขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณยงยศโคตรภูธร ผู้จัดการภาคสนามไพดีคลินิกแล้วก็เป็นเลขานุการของมูลนิธิก้าวพิเศษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเสกครับ
ครับ กลับมาสู่ปัญหาเด็กพิเศษที่ เราคุยกันนอกรอบแต่แล้วก็ได้ทำอะไรต่ออะไรด้วยกัน
ครับ
ยังคงเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
นะครับที่อาจจะไม่ได้รับการพูดถึงนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณไว้ แต่ต้นเลยครับที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้
ครับยินดีครับ
ครับปัญหาเด็กพิเศษเนี่ยเริ่มจาก ไม่รู้
ครับ
นะฮะที่เราพูดตั้งแต่แรกว่าเด็กมันพูดช้า
ครับ
นะหรือว่ามันเรียนไม่เก่งก็แค่นั้น
ครับ
เดี๋ยวโตขึ้นก็พัฒนาไปซึ่งจริงๆถ้าเป็นแค่นั้นก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขามีปัญหา บกพร่อง นะครับที่เรียกกันว่าเด็กพิเศษ
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ละ
ครับ
เพราะอนาคตของเขา 50-60 ปีข้างหน้าซึ่งพ่อแม่ ผู้ปกครองไม่ได้อยู่ด้วยเขาจะอยู่อย่างไร
ใช่ครับ ครับ
และที่ผ่านมานะฮะ เราได้คุยกันพูดถึงเรื่อง จุดเริ่มที่สำคัญก็คือบ้าน
ครับ
คือผู้ปกครอง
อืม
นะฮะฟังดูแล้วที่ติดตามรายการนี้อาจจะรู้สึกโอ้จะไหวเหรอต้องรอผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณยงยศนะครับอย่างมูลนิธิก้าวพิเศษมาดูแลให้ไหม
ครับ ครับ
แต่คุณยงยศเล่าผมฟังว่า จุดเริ่มอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
เชิญครับ
คือ ทั้งหมดเนี่ยคือเด็กต้องอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นมันส่วนหนึ่งผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็จะ
อืม
ไปติดกับความคิดที่ว่าฉันจะทำอย่างไร
อืม อืม
ฉันทำไม่ได้หรอก
อืม
ฉันไม่มีหนทางอะไรก็ไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วการพัฒนาเด็กกลุ่มนี้
อืม อืม
ต้องเริ่มที่บ้าน
ผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะผมว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้ของผู้ปกครองแล้วตำหนิเขาไม่ได้หรอก
ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า พอลูก3 ขวบ ก็ต้องให้ครูไปสอนก็ต้องส่งเข้าอนุบาลโตกว่านั้นก็ต้องครูสิต้องทำหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
บ้านจะไปทำหน้าที่เป็นครูได้อย่างไร
ใช่ ใช่
ผมว่าชุดความคิดอันนี้มันคล้ายกันมาก
ครับอันนี้แหละเราผมคิดว่า
ครับ
ทางผมเองหรือมูลนิธิก้าววิเศษถึงให้ความสำคัญกับทำงานกับผู้ปกครอง
อืม ครับ ครับ
นะครับสร้าง เรียกว่าสร้างมุมมองใหม่หรือเปิดความคิดใหม่
อืม ครับ
ว่าเราสามารถทำได้
ครับ
ก็คือมันเริ่มที่บ้านได้
ครับ
เราก็จะชวนผู้ปกครอง
อืม
คิดว่า เอาความว่าลูกที่เป็นเด็กพิเศษหรือลูกที่ยังไม่เหมือนคนอื่นออกไป
อืม อืม
เราแค่มีลูก
มีลูกคนหนึ่งนะ
แค่ลูกคนหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็มาชวนคุยว่าเอ๊ะแล้วถ้าลูกคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งเกิดมาเนี่ย
อืม
มันจะต้องใช้ชีวิตยังไงบ้างจะเริ่มตรงไหน
อืม อืม
นะครับมันเริ่มตรงที่ ถ้าอันไหนที่ยังควรจะได้แล้วยังไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็เริ่มตรงนั้น
อืม
นะครับสมมติว่ายังพูดไม่ได้แต่ก็ชวนคุยกระตุ้นให้คุยกระตุ้นให้พูด
อืม อืม ครับ
ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
ก็พาทำฝึกนะ
อืม อืม
ทำให้ดูอะไรนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้นเราก็จะเริ่มแบบนี้
ครับ
ผมก็จะฉายภาพอย่างนี้ว่าเอ้ยมันทำได้
ครับ
นะก็ค่อยเป็นค่อยไปอะไรครับเซครับ
ครับ คิดซะว่า เหมือนลูกปกติทุกอย่าง
ครับใช่ครับ
และจะต้องเข้าโรงเรียน
ครับ
นะฮะบ้านจะตัดภาระว่าส่งให้โรงเรียนแล้วจบฉันไม่เกี่ยว
นะ ไม่ใช่
ต้องช่วยทำการบ้านช่วยสอนช่วยแนะนำ
คือ
วิธีคิดอันนี้เอามาใช้กับกรณีที่เรารู้ว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษ
ครับทีนี้
ไม่ต่างกันเลย
ครับ
ครับ
แล้วเวลาผมชวนคุยผมก็
ครับ
จะจำลองแบบ
ครับ
เป็นบ้านให้ดูเป็นบ้านให้หลังว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยสำหรับบ้านอยู่อาศัยนะ
อาๆๆครับ อือฮึ ครับ
ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ในอาศัยเนี่ย เราจะทำอะไรกันบ้าง
ครับ
มีกิจกรรมหรือมีกิจวัตรอะไรบ้าง
ครับ
ในบ้านเนี่ยประจำวันครับ
ครับ
เราก็ชวนคุยอ๋ออาบน้ำเหรอ
อือฮึ อือฮึ
เฮ้ยเขาต้องฝึกลูกอาบน้ำใช่ไหมต้องพาลูกอาบน้ำใช่ไหม
อือฮึ อือฮึอืม
ต้องสอนลูกอาบน้ำใช่ไหมเฮ้ยกินข้าว
อือฮึ ครับ
ก็ต้องฝึกลูกกินข้าวด้วยตัวเอง
อือฮึอือฮึ
นะช่วยเหลือลูกให้ลูกกินข้าวเองใส่เสื้อผ้า
อืม อืม
ก็ต้อง ฝึกให้ลูกทำกับลูกชวนลูกทำอะไรอย่างเงี้ยเสมันก็จะเริ่มนะ
อือฮึ ครับ เด็กพิเศษหรือไม่พิเศษก็ต้องเริ่มอย่างงี้ทั้งนั้นแหละนะ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ก็ถึงบอกว่าให้คิดว่าเป็นลูกคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ
ครับ อืมอืม
ทำยังไม่ได้
อืมอืมช้า
แล้ว ทำยังไม่ได้ทำยังได้ไม่ดีก็จะต้องจำเป็นต้องพาทำไปเรื่อยฝึก
ครับ อือฮึ
ฝึกไปเรื่อยๆอันนี้มันก็จะเป็นถ้ามันผ่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะเป็นสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองอะไรครับเซครับ
อือฮึ ที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยทานข้าวอาบน้ำ รวมทั้งพูดช้า
ครับ
ก็ต้องชวนลูกคุย
ใช่ใช่เรื่องการสื่อสารทุกเรื่องอะครับเพราะเราต้องมีการสื่อสารกันคุยกันอะไรเงี้ยเราเพียงแต่ให้เรารู้ว่าอะไรที่เขายังทำไม่ได้
<chuckles> ครับครับ อือฮึ อืม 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 ครับ
ซึ่งควรจะทำได้ตามช่วงวัยอะไรครับซึ่งอาจจะต้อง
ครับ ครับ
การทำด้วยตัวเองอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นักมันจำเป็นจะต้องอาจจะต้องปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญอะไรเนี้ย
อือฮึ อืม อือฮึอือฮึ ครับ
อะไรที่ติดขัดก็ได้ทีนี้แล้วเวลามองเด็กคนหนึ่งเราก็บอกว่าถ้าเด็กคนหนึ่งเนี่ยถ้าเขามีปัญหาเรื่องอะไร
อืมอือ
สมมุติว่าปัญหาเรื่องสุขภาพ
อือฮึ
โอเคมันก็ต้องไปปรึกษา
อืม
ที่เป็นดูแลเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็จะต้องปรึกษา
ครับ
แต่ละด้านไป
ครับ
แล้วก็จัดการไปเรื่อยๆประมาณเนี้ยครับเสครับ
ฟังดูแล้วเนี่ย จำเป็นไหมครับ ว่าจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาหรือว่าถ้าทำอย่างเนี้ยเดี๋ยวลูกก็จะ พัฒนาไปสู่ความเป็นเด็กปกติ
<chuckles> มันมีทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นครับเสครับผมว่า
อืมอือฮึอืม
มันอยู่ที่ว่าปัญหาเพราะว่าที่บอกว่าไม่จำเป็นอะบางเรื่องเราสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้
อืม อืมอือฮึ
แล้วก็มาจัดการได้พัฒนาลูกได้เพราะเดี๋ยวนี้ความรู้ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ Google ก็มีแล้วหนังสืออะไร
อืมอือฮึ อืมใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือว่าที่บอกว่ามันจำเป็นเหมือนกันเพราะบางเรื่องอย่างเช่น
อือฮึ
เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
อือฮึ
หรือการฟื้นฟูหรือการปรับพฤติกรรม
อือฮึ อือฮึ
ในเรื่องของ มันลึกๆซับซ้อนไปเนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้องพึ่งพา
อือฮึ อือฮึ
ผู้อื่นเหมือนกันนะครับพึ่งพาบุคลากรทางด้านการแพทย์
อือฮึอืม อือฮึ
พึ่งพานักบำบัดฉะนั้นการพึ่งพามันก็มีหลายระดับตั้งแต่
ครับ
พึ่งพาแบบเฮ้ยพาเขาไปปรึกษาขอคำแนะนำ
อือฮึ อืม อือฮึ
หรือพึ่งพาแบบต้องไปฝึก
อืม
นะต้องไปฝึกพัฒนาไป พัฒนาการไปปรับพฤติกรรมอะไรครับก็หรือแม้กระทั่งการพึ่งพาบุคลากรการแพทย์เนี่ยการทำ counseling หรือการ ขอรับคำปรึกษา
หรือบางครั้งต้องใช้ยา
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่ต้อง
ครับ อันนี้เกินกำลังผู้ปกครอง
แต่ ครับใช่คือเดี๋ยวครับบางทีมันจะต้องพึ่งพาคนอื่นบ้าง
ทั่วไปแน่ ครับ ครับ ครับ
เป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
หยุดไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
นะฮะผมคิดว่าที่คุณยงยศอธิบายเนี่ยผู้ปกครองคงเข้าใจละ
ครับ
ว่าไม่ว่าจะเด็กพิเศษหรือไม่พิเศษเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครอง ต้องมีส่วนที่จะช่วยเหลือลูกตั้งแต่เล็กๆนะฮะถ้าเป็นเด็กพิเศษบางเรื่องเขาอาจจะช้า
ครับ ครับ ครับ
แต่ต้องทำ
ใช่ครับ
นะฮะคราวนี้พอถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปพึ่งพา
ครับ
นะครับผู้ที่มีความชำนาญพิเศษ
ครับ
เรียนถามนิดหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ย ผมก็ได้ยินเรื่อง ที่มาตอนหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กพิเศษ
ครับ
ผมมีเพื่อนที่พูดช้า
ครับ
มีเพื่อนที่เรียนหนังสือไม่ได้เรื่อง
ครับ
นะครับสารพัดเรื่องละกัน นะฮะ ผู้ใหญ่ยุคผมเขาก็ไม่รู้ว่าเดือดร้อนอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันก็พูด
ครับ ครับ
นะฮะ
อา
โตขึ้นมันหายซนเด็กซนคือเด็กฉลาด
ครับ
หาคำอธิบาย
ครับ
จนสบายใจ
ครับ
แต่มาถึง เจอด้วยตัวเองเมื่อสักเกือบ20 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมก็เริ่ม สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่มีก็อ่านหนังสือมาอ่าน
อือฮึ
จึงรู้เรื่องของเด็กพิเศษ
ครับ
ขออนุญาตถามมานี่ว่าความรู้ในสังคมไทยเนี่ยเรื่องเด็กพิเศษเนี่ยนะฮะ เริ่มสักกี่ปีมาแล้วครับ
เอาจริงๆผมว่าเริ่มมากๆก็คงน่าจะประมาณพอๆกับเสนะครับประมาณ 20กว่าปีแต่ว่า
20 ปี ครับ
รู้แบบบางทียัง
อือฮึ
ไม่ชัดแจ้ง
อือฮึ
นะครับบางทีรู้แบบ แค่รู้อะ <chuckles> ยังไม่มีทางออกอะไรครับบางทีก็
อื ม อือฮึอืม
รู้แล้วด้วย แล้วไงต่อ
อืมอือฮึอืมอืม
ก็หยุดนะครับแต่ว่าผมว่าในช่วงสัก5ปีหลังๆเนี่ยครับ
5 ปี
ครับมีการ
5ปีนี้เองนะ
ประมาณ 5ปีเนี่ยผมคิดว่า5ปีหลังเนี่ยจะมีการตื่นตัวมาก
อา อือฮึ
ในทุกระดับ
ครับ
ไม่ว่าจะระดับครอบครัวผู้ปกครองเริ่มรวมตัวกันเริ่มแสวงหา
อือฮึ อืม อือฮึ
เริ่ม มีการสร้างองค์ความรู้เพื่อที่จะพัฒนาลูก
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ตั้งเป้าว่า
อืม
ลูกฉันต้องอยู่ได้
อือฮึอืม
ถ้าฉันไม่อยู่
อืม
อะไรครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งการวงการศึกษาเนี่ย
อือฮึ
ครูก็ตื่นตัวโดยที่
ครับ
ยังไม่ค่อยรอระบบเท่าไหร่
อืมอือฮึ
บางครูบางคนก็สร้างกลุ่ม
อืม
บางครูก็แสวงหาความรู้เพื่อที่จะเอามาพัฒนาเด็ก
อือฮึ ครับ
ทำขับเคลื่อนเองโดยที่ไม่รอระบบเพราะว่าระบบเขาก็ค่อยๆไป
ครับ ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่ง ทางด้านการแพทย์
อือฮึ
นะครับอาจารย์หมอหลายท่าน
อือฮึ
แพทย์หลายท่านก็เริ่มที่จะมาทำงาน
ครับ อืม อือฮึ
กับผู้ปกครองทำงานกับครูในโรงเรียนเพื่อที่จะเอา
อือฮึ อือฮึ
องค์ความรู้เนี่ย
อืม
ไปให้กับครูเพื่อที่จะไปช่วยเด็ก
ครับ ครับ
เพราะว่าระบบทางการแพทย์ระบบสาธารณสุขเนี่ย
อืม อืม
ด้วยต้องใช้งบประมาณเยอะต้องบุคลากรต้องมากก็ยังไม่พร้อมขนาดนั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเป็นอันหนึ่งที่จะต้องเอาความรู้เนี่ยลงชุมชนลงพื้นที่
ครับ
ผมคิดว่าเริ่ม
อืม
มากครับ
ผมอยากจะให้ท่าน ผู้ชม ได้เกิดความเข้าใจว่าความก้าวหน้า นะครับในวิทยาการด้านนี้บ้านเราไปถึงไหนผมอยากจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ ผมเพิ่งอ่านพบนะครับว่า กิจการทันตแพทย์บ้านเราเนี่ยเพิ่งครบ100 ปีรู้สึกจะเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ผมก็นึกแปลกใจว่าเอ๊ะแล้วก่อน100 ปีเนี่ยคนไทยไม่มีโรคฟันหรือยังไง ซึ่งไม่ใช่มีมานานแล้วแต่เพิ่งรู้
ก็หลุดไปเลย ครับ
นะฮะ นึกภาพอย่างนี้
ครับ
ปัญหาเด็กพิเศษเนี่ยฟังจากคุณยงยศแล้วเนี่ยและเปรียบเทียบกับเรื่อง สุขภาพฟัน
ครับ
ผมว่าก็มีมาอาจจะก่อนกรุงสุโขทัยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะมีครับ
มีมานานแล้วแต่เพิ่งรู้เอาละรู้แล้ว
ครับ
คุณยงยศบอกว่า5 ปีนี้เราไปเยอะมาก
ครับ
พอจะยกตัวอย่างเท่าที่ผมนึกออกนะหนึ่งส่วนราชการ
ครับ
นะเพราะเป็นองค์กรหลักในการ รับผิดชอบ
ครับ
สุขภาพทุกๆชนิดของเราแล้วก็สถานการศึกษาระดับมหาลัยของรัฐเนี่ย
ครับ
มีความตื่นตัวมีความก้าวหน้า ขนาดไหนครับ
อืม มี เรียกว่ามีระบบมากขึ้นสิครับ
อืม
ว่าไม่ว่าจะเรื่องทางการศึกษา
ครับ
นะครับก็มีระบบการช่วยเหลือดูแล
อืม
มากขึ้น
อืม
การมีทำแผน
อืม
สำหรับการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ มีถึงด็อกเตอร์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
มีครับ
ปริญญาตรีปริญญาโท
ครับซึ่ง
ถึงปริญญาเอกแล้วนะ
ครับซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยจะว่าไปแล้วก็มีมานานแล้วด็อกเตอร์ทางการแพทย์พิเศษนะครับแต่อย่างที่บอกว่า5 ปีเนี่ยมันจะเริ่มแบบ
อ๋อครับ อืม
ในทางปฏิบัติมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เกิดตื่นตัวกระเพื่อมมากขึ้นเพราะว่ากระทรวง
ครับ ครับ
ศึกษาหรือสพทเนี่ยเขาเรียกก็ทำเป็น
อืมอืม
flow chart
อืมอืม
ว่า ถ้าเจอแล้วต้องทำไงค้นหาอย่างไรเจอแล้วช่วยอย่างไรนะครับอะไรเงี้ยก็ส่วนหนึ่งครับ
ครับ อันนั้นทางด้านวิชาการ
ครับ
สรุปว่าเบาใจได้
ครับ
นะครับเรา ความรู้ทางการแพทย์ของคนไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับรวมทั้งทางด้านเด็กพิเศษด้วย
ครับ ครับ
คราวนี้ในส่วนของราชการก็คือโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ผมเพิ่งรู้นะคุยกับคุณยงยศว่าเดี๋ยวนี้มีทุกโรงพยาบาลนะผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ เกือบจะมีเกือบจะครับ
เกือบจะครบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับทั้งหมดที่ผมคุยกับคุณยงยศมาเนี่ยในช่วงแรกจะสรุปได้2ประเด็นนะครับประเด็นที่1บ้านยังคงมีความสำคัญเป็นจุดเริ่ม
ครับ
นะฮะอันที่2เมื่อปัญหามันเกินกำลังของเราแล้วเนี่ยขอให้เชื่อมั่นในบุคลากร ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นด้านราชการไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการคุณยงยศบอกว่า5 ปี เราไปไกลมาก อุ่นใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า ประสบการณ์ของคุณยงยศที่ทำงานนี้มาเนี่ย มีอะไรน่าสนใจ พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเถอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สอง ผมพูดในฐานะ จะเรียกว่าคนรุ่นเก่าก็น่าจะได้นะครับ ก็คือว่าถ้าจะให้คนอื่นทั้งลูกทั้งลูกน้องเขาทำอะไรเนี่ยแล้วก็บอกเขาไป ว่า สามัคคีกันนะ ฮะ ลืมฐานะเดิม มาร่วมอยู่กันที่พูดแบบทหาร แต่ว่าระยะหลังๆผมเห็นภาคเอกชนเนี่ยเขาทำอะไรในตอนแรกเราก็รู้สึกว่า ก็น่ารักดีนะคือแฝงมาในรูปของ การละเล่น นะอย่าง ผมไม่ต้องแนะนำมาก วิธีการที่เรียกว่าการละลายพฤติกรรม ทหารอย่างผมเนี่ยไม่รู้จักหรอกครับ ก็อย่างมากก็ชี้บอกเฮ้ยสามัคคีกันนะ อย่าเอาเปรียบกันนะเป็นเพื่อนต้องช่วยกัน นะฮะ ในเรื่องของ กิจกรรมเกี่ยวกับเด็กพิเศษนี่ก็เช่นเดียวกันครับผมก็ทึ่งใน ทีมงานของคุณยงยศว่าช่างคิด สรรหา ภาษาทหารเรียกว่ายุทธวิธี
ครับ
ที่ทำให้ไม่น่าเบื่อ เข้าใจแล้วเข้าไปสู่การปฏิบัติบางทีไม่รู้ตัวเลย วันนี้มีอะไรมาแนะนำครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกัน ในเบรกแรก
ก็ ถ้าจะแนะนำก็คือว่าคือทุกอย่างเนี่ยนะมันเราก็ต้องอยู่กับการปฏิบัติ
ครับ ครับ
ต้องเอากิจกรรมมาเพื่อ ให้เขาปฏิบัติ
ให้ได้ครับ apply
ให้ได้ ครับใช่ใช่เขาจะทุกเพราะว่า
ครับ ครับ
คนเรามันจะต้องมีแบบ activity อะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันก็ต้องมาปฏิบัติต้องฝึก
ครับ
เอากิจกรรมมาเป็นตัวนำอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
แล้วภาพวาด ข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้นี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กวาดหรือไงครับ
<laughs>
<laughs> เอาโชว์หน่อยครับ
ผมวาดแต่วาดเหมือนเด็ก
วาดให้ก็เรากำลังคุยเรื่องเด็กครับ
ครับผม
ก็เลยมี
วาดก็เลยวาดแบบ
หน้าตาเป็น
ครับ
เด็กๆให้เข้าบรรยากาศ
ที่จริงไออันเนี้ยเครื่องมือไอตัวเนี้ย
นิ่งๆนิดหนึ่งครับตอนนี้กล้องกำลังจับ
ครับ โอเคครับ
ครับครับ
คือเครื่องมือเนี้ยผมใช้เป็นเครื่องมือในการชวนคุย
อืม
ในการอบรมผู้ปกครองครับ
ครับครับ
เพราะว่าผู้ปกครอง ล่าสุดจะไปอบรมผู้ปกครองได้มีปัญหาว่าการพัฒนาลูกเนี่ยมันเริ่มที่ไหน
อืม
เริ่มโดยใคร
อืม
นะแล้วมันจะสิ้นสุดตรงไหน
ครับ
นะครับผมก็เลยวาด จำลองบ้านเนี่ยนะครับให้เป็นบ้าน5หลัง
อืม
เริ่มจากบ้านหลังแรกนะครับบ้านหลังแรกก็คือว่าเป็นบ้านที่อยู่อาศัย
อืม ครับครับ
ก็เลยชวนคุยว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเรา ทำอะไรกันบ้างที่บ้าน
อืม ครับ
ต้องมีทักษะอะไร
อืม
นะต้องทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ในชีวิตประจำวันครับ
ครับ ผมช่วยชี้ฮะนี่ครับคือบ้านหลังแรก
วันหลังแรก
เริ่มหลังนี้ก่อน
เป็นเริ่มหลังแรกที่อยู่อาศัยครับ
ครับครับ อืม
ทีนี้ แน่นอนเพราะว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
ถ้าลูกที่มีปัญหาเป็นเด็กพิเศษเนี่ย
อืม
แน่นอนอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับสุขภาพ
อืม
นะครับเราก็บอกว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพเราจะไปที่ไหน
อืม
เราก็ต้องไปบ้านที่สองไปโรงพยาบาล
ครับ
ต้องทำใกล้ชิดกับ
อืม
ทางด้านการแพทย์
อืม
ต้องปรึกษาว่าปัญหาพัฒนาการลูกเป็นอย่างไรไปถึงไหนไปที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องไป
อืม อืม ครับ
ปรึกษาแพทย์ไปฝึก
อืม
ฝึกบำบัด
อืมอืม
นะหรือให้คำปรึกษาอะไรครับมันก็จะดูในเรื่องสุขภาพไปด้วย
นี่มีเครื่องหมายกาชาดอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อ้าวโรงพยาบาลครับ
ทีนี้ ค่ะก็จะเห็นภาพว่าอ๋อไปโรงพยาบาลไปทำอะไรไม่ได้หมายความว่าไปโรงพยาบาลแล้วที่บ้านไม่ทำนะครับก็หมายถึงว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลแล้วได้คำปรึกษาก็มาฝึกต่อที่บ้านมาดูแลต่อที่บ้าน
ครับ อืม อืม อืมอืม อืม ครับ ครับ
ถ้าที่บ้านก็ดีมีทักษะขึ้น
อืม อืมอืม
ทำอะไรได้ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม อืม
ไปโรงพยาบาลช่วยสุขภาพก็ดี
อืม
บำบัดแล้ว
อืม
ข้อบกพร่องก็น้อยหรือไม่มี
อืมอืม
ก็สามารถที่จะไปต่อได้
อืม
ไปโรงเรียนได้บ้านหลังที่ 3
อ๋อ บ้านหลังที่สาม
วันที่ 3ผมก็เคยบอกว่าเฮ้ยถ้าโตขึ้นหน่อยอนาคตถ้าลูกเราเดินทางไปอีกหน่อยต่อไปมันจะต้องไปโรงเรียนไปโรงเรียนเพื่ออะไรไปโรงเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้
ครับ อืม อืม ครับ
ไปเรียนรู้ต่างๆนะครับ
อืม
ทีนี้บ้านหลังที่ซึ่งเป็นโรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความเป็นโรงเรียนจริงๆ
อืม
จัดการเรียนรู้ที่บ้านก็ได้
อืม
ให้เรียนรู้ตามที่เขาจะเป็น
โฮมสกูล ครับครับ
ก็เลย จำลองให้เห็นเป็นโรงเรียน
อืม อืมอืม
ที่เนี่ยที่จะเรียนรู้ทักษะวิชาการทักษะการอยู่ร่วมอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดอยู่ที่นี่ในแต่ความพร้อม
อืมอืม อืมอืม ครับ
ถ้าเรียนได้ตามระดับก็
อืมอืม
เข้าไปเรื่อยๆเราก็อาจจะเข้า
บ้านที่สี่
ครับวันที่สี่ก็อาจจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือเป็น
อ๋อ
มหาวิทยาลัยหรือเป็นโรงฝึกทักษะทางอาชีพฝึกความชำนาญทางอาชีพ
อืมอืม ครับ
ฝึกอะไรนะครับก็จะเดินต่อได้ถ้าเราผ่านบ้านนี้เราก็ถือเป็นบ้านที่สี่ถ้าเราเข้ามหาวิทยาลัยมีทักษะอาชีพแล้วมีความรู้ทางอาชีพแล้วเราก็จะสามารถไปสร้างบ้านของตัวเองเขาเองได้
อืมอืม อืม อืม ครับ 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 อ๋อ
ก็บ้านสุดท้าย
อัน สุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ก็จะบอกว่าเขาจะสามารถอยู่ได้สร้างบ้านตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งพาบ้าน
เขาไม่ต้องพึ่งบ้านแรกแล้ว
ไม่ต้องพึ่งพาอะไรแล้ว
แต่ไปเยี่ยมบ้าง
<laughs> มาเยี่ยมบ้านได้ก็ออกจากบ้านหลังได้
<laughs> ครับครับ
นะอันนี้ก็จะเติบโตก็จะมีทักษะได้อยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรก็จะเห็นภาพแต่ทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าต้องเริ่มที่บ้านหลังแรก
อืม อื ม ครับ ครับ
ครับอะไรประมาณนั้นครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเขียน กระดาษข้อหนึ่งบ้านหลังแรก <laughs> บ้านตัวเอง
ครับ
อันที่สองโรงพยาบาลอันที่สามโรงเรียนนะฮะไล่ไป
ครับ
แต่ว่าเทคนิคการที่จะ ทำให้ผู้คนได้เรียนรู้เนี่ย ว่าที่จริงก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไร
ครับ
แต่ต้องชื่นชมนะครับว่าการเรียนรู้การทำหน้าที่จะเรียกว่าครูหรืออะไรก็แล้วแต่ในยุคนี้นะครับ สนุกมากขึ้นน่าสนใจมากขึ้น
ครับ
ไม่น่าเบื่อมีอีกภาพสองภาพ
อันนี้มันผมก็ขยายต่อครับ
ครับ
สมมุติว่าเราจะคุยเนี่ยแต่ละครอบครัวก็บ้านแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้บ้านหลังแรกเลยไหม
บ้านหลังแรกครับ
ครับครับ
ทีนี้มันก็จะไม่เหมือนกันเราก็เวลาคุยเราก็บอกว่าเอ๊ะที่บ้านเราทำอะไรบ้างชีวิตประจำวัน
ต้องไปเร็วนิดนึงเราเหลือเวลาประมาณ
ครับชีวิตประจำวันทำอะไรบ้าง
นาทีกว่าๆ ครับ
นะครับแล้วก็ ต่อไปก็บ้านหลังที่สองสมมติว่าไปโรงพยาบาลหรือไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ในที่ต่างๆเนี่ยเราจะควรจะไปทำอะไร
ครับ
เรามีปัญหาเราจะต้องไปเนี่ยผมก็จะฉายภาพให้ผู้ปกครองเห็นว่าอ๋อถ้าไปโรงพยาบาลแปลว่าถ้ามันติดขัดเรื่องสุขภาพเราก็ไปโรงพยาบาล แต่ถ้าลูกติดขัดเรื่องจัดการในรู้แล้วลูกยังไม่รู้แล้วเราต้องทำยังไงอะไรครับครับ
ทักษะ <laughs> ทักษะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นชวนคุยก็จะทุกคนก็จะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ ชุดที่สองยังไม่จบแต่เวลาจบ
อ๋อครับ
คราวหน้า นะฮะช่วยผมจำด้วย
ได้ครับ
ท่านผู้ชมก็เตรียมนะครับว่าเอาละเข้าใจบ้านห้าหลัง
ครับ
เห็นภาพแล้วคราวนี้ยังจะมี อะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้คุยกันแต่ว่าเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
แล้วเราจะเข้าใจ เรื่องราวของลูกหลานซึ่งเป็นยอดดวงใจของพวกเรา
ครับ
ที่เขาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเด็กพิเศษวันนี้ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ลาท่านผู้ชมครับ
ดีครับ